มนุษย์เราอาศัยอยู่บนโลกซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก อย่างไรก็ตามจักรวาลของเราไม่ได้มีเพียงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเท่านั้น แต่ยังประกอบไปด้วยกาแล็กซี่อีกมากมายที่มีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่จะประกอบไปด้วยดวงดาวต่างๆ หลุมดำ ดาวนิวตรอน ดวงจันทร์ เนบิวลา ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง ฝุ่นละออง สสารมืด และกลุ่มแก๊สที่มารวมกันเนื่องจากแรงดึงดูด ซึ่งบางกาแล็กซี่อาจจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก อาจมีดวงดาวน้อยกว่าหนึ่งล้านดวงหรืออาจมากกว่าหนึ่งล้านล้านดวงเลยก็เป็นได้ และนักดาราศาสตร์คาดว่าน่าจะมีกาแล็กซี่ทั้งหมดหนึ่งแสนล้านกาแล็กซี่ในจักรวาลนี้ นักดาราศาสตร์ได้แบ่งรูปแบบของกาแล็กซี่ไว้ตามลักษณะรูปร่างและสมบัติของมัน ซึ่งช่วยให้ง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง กาแล็กซี่ปกติ และ สอง กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบ ประเภทของกาแล็กซี่ หนึ่ง กาแล็กซี่ปกติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นักดาราศาสตร์ชื่อว่าเอ็ดวิน ฮับเบิลได้จำแนกรูปแบบของกาแล็กซี่ออกมาตามแผนภาพส้อมเสียง ซึ่งประกอบไปด้วยกาแล็กซี่ทรงรีและกาแล็กซี่กังหันโดยมีรูปแบบย่อยๆอีกหลากหลาย นอกจากนี้ยังมีกาแล็กซี่ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับทั้งกาแล็กซี่ทรงรีและกาแล็กซี่กังหันด้วย หนึ่ง กาแล็กซี่ทรงรี กาแล็กซี่ทรงรีมีรูปร่างคล้ายทรงกลม แต่มีลักษณะแบนตรงกลางเล็กน้อยและมีปลายเรียว ประกอบไปด้วยดวงดาวที่มีอายุมาก มีมวลน้อย โดยจำนวนดวงดาวที่อยู่ในกาแล็กซี่นี้มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ล้านดวงไปจนถึง หนึ่งร้อย ล้านล้านดวงเลยทีเดียว แต่พวกมันกลับมีสสารเช่นแก๊สและฝุ่นละอองระหว่างดาวฤกษ์น้อยกว่ากาแล็กซี่อื่นๆ ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเห็นดาวฤกษ์อายุน้อยเพียงเล็กน้อยในกาแล็กซี่นี้ กาแล็กซี่ทรงรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลเรียกว่ากาแล็กซี่ยักษ์ ซึ่งอาจมีดวงดาวอยู่ถึงหนึ่งล้านล้านดวงหรือกาแล็กซี่ทรงรีบางกาแล็กซี่ก็มีขนาดใหญ่กว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกถึง ยี่สิบ เท่า ส่วนกาแล็กซี่ทรงรีแคระ เป็นกาแล็กซี่ที่มีขนาดเล็กโดยมีคุณสมบัติอยู่ระหว่างกาแล็กซี่ทรงรีทั่วไปกับกระจุกดาวทรงกลมนอกจากนี้ยังมีกาแล็กซี่ทรงรีที่ปรากฏเป็นสีแดงให้เห็น บ่งชี้ได้ว่าพวกมันเกิดจากดาวฤกษ์อายุมากที่เย็นตัวลงแล้วด้วย ฮับเบิล แบ่งกาแล็กซี่ทรงทรงรีออกเป็นกลุ่มย่อยๆตามค่าความแบน โดยกำหนดสัญลักษณ์ให้ อี ศูนย์ แทนกาแล็กซีรีที่มีลักษณะค่อนข้างกลม ไปจนถึง อี เจ็ด ให้แทนกาแล็กซี่ทรงรีที่มีลักษณะรียาวคล้ายกับซิก้า ตัวอย่างของกาแล็กซี่ทรงรีเช่น เม ซี แปดสิบเจ็ด หรือ เอ็ม แปดสิบเจ็ด สอง กาแล็กซี่กังหัน กาแล็กซี่ส่วนใหญ่ในจักรวาลนี้อยู่รูปแบบของกาแล็กซี่กังหัน รวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งเป็นที่ตั้งของโลกของเราก็เป็นกาแล็กซี่แบบกังหันด้วย ลักษณะของกาแล็กซี่ประเภทนี้จะเป็นกระเปาะตรงกลางเรียกว่า Galactic Spiral ประกอบด้วยดวงดาวที่มีอายุมาก ส่วนด้านข้างมีลักษณะคล้ายจานแบนประกอบไปด้วยฝุ่นละออง กลุ่มแก๊ส และดาวอายุน้อย ซึ่งส่วนนี้จะเป็นจุดที่เกิดเป็นโครงของแขนกาแล็กซี่ ยื่นออกมาในลักษณะรัศมีกระจายไปรอบๆ กาแล็กซี่ สำหรับดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราอยู่บนแขนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกรัศมีของกาแล็กซี่อยู่กันอย่างหลวมๆรอบกระเปาะตรงกลาง บนแขนรัศมีประกอบไปด้วยกลุ่มดาวเก่าแก่ที่รู้จักกันในชื่อของกระจุกดาวทรงกลม กาแล็กซี่กังหันแบ่งย่อยออกได้เป็นสอง ประเภท หนึ่ง กาแล็กซี่กังหันแบบธรรมดา แม้ว่ากาแล็กซี่กังหันจะมีลักษณะเป็นกระเปาะแบนและมีแขนเป็นรัศมีคล้ายๆกัน แต่ความหนาแน่นของแขนในแต่ละกาแล็กซี่ก็แตกต่างกัน ดังนั้นจึงสามารถแบ่งย่อยออกได้โดยกำหนดสัญลักษณ์กาแล็กซี่กังหันแบบธรรมดาให้แทนด้วย S ตามด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก เอ บี ซี ตามความหนาแน่นของแขนซึ่ง เอส เอ จะแทนกาแล็กซี่กังหันแบบธรรมดาที่มีความหนาแน่นของแขนมากที่สุด ขณะที่ เอส ซี แทนกาแล็กซี่กังหันแบบธรรมดาที่มีความหนาแน่นของแขนน้อยทำให้เห็นแขนเปิดและลักษณะเป็นเกลียวได้อย่างชัดเจน สอง กาแล็กซี่กังหันแบบมีคาน กาแล็กซี่กังหันแบบมีคานจะมีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ บริเวณคานนี้จะมีความสว่างของดาวฤกษ์และสสารอยู่ นักดาราศาสตร์พยายามศึกษาเพื่อจะเข้าใจถึงบทบาทของคานนี้แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนัก กาแล็กซี่แบบมีคานสามารถแบ่งย่อยออกได้โดยกำหนดสัญลักษณ์กาแล็กซี่กังหันแบบมีคานให้แทนด้วย เอส บี ตามด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก เอ บี และ ซี สาม กาแล็กซี่รูปเลนส์ สำหรับกาแล็กซี่รูปเลนส์เป็นกาแล็กซี่ที่มีลักษณะคล้ายกับทั้งกาแล็กซี่ทรงรีและกาแล็กซี่กังหัน กล่าวคือมีลักษณะเป็นกระเปาะตรงกลางกาแล็กซี่คล้ายกับกาแล็กซี่กังหัน แต่ไม่มีโครงสร้างที่เป็นแขนที่ยื่นออกมา โดยอยู่ระหว่างรูปแบบของ อี เจ็ด และ เอส เอ ตัวอย่างของกาแล็กซี่นี้เช่น เอ็ม แปดสิบห้า กาแล็กซี่รูปเลนส์สามารถแบ่งได้เป็นสอง ประเภท หนึ่ง กาแล็กซีเลนส์แบบมีคานกาแล็กซี่รูปเลนส์แบบมีคานจะมีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ซึ่งคล้ายกับกาแล็กซี่กังหันแบบมีคานมากๆ เพียงแต่ไม่มีโครงสร้างที่เป็นแขนของกังหันเท่านั้น ทั้งนี้กำหนดสัญลักษณ์ของกาแล็กซี่ลักษณะนี้ให้แทนด้วย เอส บี โอ สอง กาแล็กซี่รูปเลนส์แบบไม่มีคาน กาแล็กซี่รูปเลนส์แบบไม่มีคานจะไม่มีโครงสร้างที่เป็นแถบพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ จึงคล้ายกับกาแล็กซี่กังหันแบบไม่มีคาน แต่ไม่มีโครงสร้างที่เป็นส่วนแขนของกังหันนั่นเอง ทั้งนี้กำหนดสัญลักษณ์ของกาแล็กซี่ลักษณะนี้ให้แทนด้วย เอส โอ สอง กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบ กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบเป็นกาแล็กซี่ที่ไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนเพียงพอจะบอกได้ว่ามันเป็นรูปกังหันหรือทรงรี และบางครั้งอาจจะแสดงโครงสร้างแบบคานให้เห็นประกอบไปด้วยกลุ่มแก๊ส ฝุ่นละออง ดาวฤกษ์ ดาวนิวตรอน หลุมดำ และองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งหากมีขนาดเล็กก็จะอยู่ในกลุ่มของกาแล็กซี่แคระไร้รูปแบบ ตัวอย่างที่ดีที่สุดของกาแล็กซี่ลักษณะนี้ที่สามารถมองเห็นได้จากโลกก็คือกาแล็กซี่แมกเจลแลน เล็ก กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบถูกแบ่งออกเป็น หนึ่ง เป็นกาแล็กซี่ที่เกิดขึ้นให้เห็นได้บ่อยในบรรดากาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบและสามารถแสดงให้เห็นร่องรอยของกาแล็กซี่ที่เป็นเกลียวแขนได้ สอง เป็นกาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบที่เกิดขึ้นแบบสุ่มอย่างสมบูรณ์จักรวาลของเรามีกาแล็กซี่ประเภทนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบทั้งหมด